สวัสดีครับผม สวัสดี FC ครับผม ช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับผม ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม วันนี้คลิปนี้เราจะมารับชมรับฟังแนวทางรัฐบาลไทยวันที่ 16 สิงหาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ของปู่เมืองจันทร์ งวดแรกครับผม งวดแรกเด้อพี่น้อง ปู่เพิ่นว่าภูมิมาให้ ให้มาหลายงวดแล้วพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ 852 นี่แหละเนาะ ลูกศิษย์ถืก 4 ล้าน 5 ล้าน ถวาย 700,000 800,000 และก็บ่ใช่ว่างวดเดียวนะพี่น้องเด้อ หลายงวดแล้วเนาะ เอางวดนี้ ทุ่มโตละ 50,000 ก็มี โตละ 20,000 ก็มี โตละ 3-4 พันก็มี แต่ว่าจะเป็นตัวใด รอติดตามครับผม กราบนมัสการครับผมปู่
อ๋อ
มหาเฮงครับผม
โอ้ มหาเฮง โอ้ หลงเสียง
โอ้ย
แนวคนรูปหล่อหลงเสียงคนรูปหล่อ
<laughs> เอา กะวันนี้มาตามถือว่าโค้งสุดท้ายครับผมเนาะปู่เนาะ สำหรับปู่เมืองจันทร์
เออ โค้งสุดท้าย
เป็นจังไดปู่ หลังจากให้เลขแนวทางมา ให้มาจักงวดแล้วก็ถือมาจักงวดแล้วก็ครับ
ถืก 39 งวดเลย
39 งวด
เออ อัน 970 เนี่ยก็ครับ อัน 395
เฮ้อ มาใหม่บ่ปู่
ฮะ
มาใหม่บ่
เออ เออ 395 กับ 970
เอาวันนั้นปู่ว่าตัวแดงจึ่งขึ่งภูมิมาให้
ภูมิมาให้นะ จะ 970 นะ
เอาตัวท้ายแล้ว ตัวท้ายแล้ว แต่ว่าแต่ก่อนเนาะ มันมีสี่โตเป็นบ่ปู่
เออ
มี 677 ใช่ไหม
เออ 677
90
แล้วก็ 70
677 แล้วก็ 90 นะปู่เนาะ
เออ แล้วก็กับ 70 คันเลขสองตัว
ก็
คันเลขสามตัวก็ 970
แสดงว่าก็อยู่ในหั้นเนาะปู่เนาะ
เออ อยู่ในหั้นนี่ละ
เป็นได้เลยกับปู่
มันบ่วนไปไสหรอก มันอยู่ในเครือข่ายนี่นะ บอกง่าย
เออ เออ ก็อยู่ในวนกันก็ตัดก็คือ 70 90 มีมาอยู่แล้ว
เออ เพราะว่าตัดเอา หนึ่ง ตัด คันเลข 90 น่ะ คันเลขสามตัว 190 ก็ตัด 1090 นะ
ตัดเอา
เออ ตัดเอา ตัดเอาอยู่นี่หั่นนะ มันบ่ โน่นนี่ใส่หรอก ใส่กุญแจคอมันโลด โยมเว้ย
เอาภูมิมาให้ มาอีกบ่ปู่ มาอีกบ่ ภูมิที่ว่า
มาอีกแล้วนั่น มาหากันเว้นซ้ำ มาถึงงานพอดีเนาะ
เอ้า
มาหานั่งคุยกันนี่แล้ว
ปะโธ่
เมื่อกี้ยังเห็นตัวเก่าอยู่
วันพระที่ผ่านมา มาอยู่บ่ปู่
มาอยู่
มาจังไหนเนี่ยปู่ มาจังไหนเนี่ย
เมื่อวานก็มาคือกัน วันพระเมื่อวานนี่
เป็นจังไหนปู่
มาก็มาเว้นนี่แล้ว มากินข้าวพร้อมเนี่ย <laughs> คือคนนี่
มากินข้าวจังไหนอยู่นี่ปู่ ว่านั่นแท้
บ่ อันโยมเขาแต่งกินแต่ว่าบ่ได้นั่งกินทุกคนได้
โอ้
แต่ว่าอันวิญญาณกิน เข้าใจบ่
โอ้ คือโยมเพิ่นแต่งให้ เพิ่นเอิ้นมากิน
แล้วเพิ่นเอิ้นมากินก็ยังว่าบ่ได้จกกินข้าวคือคนเฮาได้
โอ้
ความหมายน่ะ
โอ้ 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 แสดงว่ามีญาติมีโยม วันพระวันเจ้าเพิ่นมาแต่ง เพิ่นเอิ้น เพิ่นเลี้ยงภูมิมาสไปเนาะปู่เนาะ
เออ บัดนี้เพิ่นก็เลย กินแล้วเพิ่นก็เลยมา ขึ้นมาขอบคุณ มานั่งเล่นนำคุยนำ เด็กตัวเก่าเลย นี่เบิ่งหน้าผากนี่เว้ย
เบิ่งหน้าผากคือเก่า
เออ เบิ่งหน้าผากคือเก่า ก็เบิ่งเลขตัวเก่า ก็ 77 นั่นล่ะ กับ 70 นั่นล่ะ
อ่ะ
เฮี้ยงกันมากไงวะ ยังว่าเพิ่นมาคนเดียว
มาผู้เดียว
มาผู้เดียว
โอ้
อันลูกน้องเพิ่นบ่ได้มาบ่
เอาพี่น้องเนาะ ปู่ให้สี่ตัวมาชุดต่องวด 677 แล้วก็ 90 ตัดสามตัวก็
แต่อาตมามักแต่ 70 แล้วหลายกว่า
โอ้ อ่ะ
ซื้อ เพราะว่าซื้อไปเรื่อย 70 3-4 หมื่นเด้ ซื้อไป
โอ้ นี่
แสนหนึ่ง
ฮะ
ซื้อไปแสนหนึ่งเด้
เอา 70
เออ
เอาตัวใดที่ว่าซื้อหลายหมื่นอยู่ปู่ ตัวใด เน้นตัวใด
เน้น 70 แล้วอาตมาซื้อไปแสนหนึ่งเลย
โอ้ ซื้อแสนหนึ่งแล้ว
เออ
โอ้
970 ก็ตัวละหมื่น หมื่นคูณหมื่น
970 หมื่นคูณหมื่น
เออ มันก็เลขสองตัว 70 ก็แสนหนึ่ง
โอ้ 970 70 เนาะปู่เนาะ
เออ
ไปกลับเด้ แล้วก็ 90
77 77 อาตมาว่าซื้อหลาย ซื้อตัวละ 50,000 หรอก 77 บ่มาคนไหน
อ๋อ อ๋อ
จะมาแห้งคือ 70 นะ
ตัวฟันเลยแม่นบ่ปู่ 70
เอา 10,000 บ่ 90 นี่ 10,000
แล้วปู่ละสี่ตัวมี 67790 ใช่ไหม
เออ
เอาพี่น้องเนาะ 67790 ให้พี่น้องไปจับเอาเนาะ
เออ ให้ญาติโยมจับเอา แต่ดวงไผดวงมันสิจับได้นะ
ภายในสี่ตัวนี่เนาะปู่เนาะ
ภายในสี่ตัวห้าตัวนี่ละ
เออ
มันมี 90 แม่นบ่กะ 70 77 แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เออ 77 67 นะ นี่ว่าสองตัว 67 มีกันนะ
ครับผม
เออ แต่ว่าอย่าปา 95 เด้อ
เอามาแต่ไส
มันมาทางนี้นะ กันไว้ ใครก็แก่อยู่ได้หรอ
โอ้ 95 ก็มีติตัวกันบ่ปู่
เออ มีคือกัน 95 คันนี้สามตัวบ่ 395
อ้าว สามตัวอีกชุดหนึ่งเนาะ 395 เนาะปู่
เออ เท่านั้นละ วันนี้โค้งสุดท้ายเอ้ยเด้อ
ครับ
เออ เพราะอีกที่เขาก็ถามอยู่ เขาว่า ในเลขตัวผู้ดีเดี๋ยวเขาว่าบ่ อีกที่แหม เขาก็ถามอยู่
ก็รอโค้งสุดท้ายนี่ละปู่
โอ้ ก็บอกเขาแล้ว ตัวเก่านะเลขตัวเก่านะ แต่นี่ 70 นะ แต่ว่าอันเนี่ยป้า 95 บอกเขาแน่ ให้เขาซื้อสามตัวโลด 395 แล้วก็ 677 เลขสามตัว 970 คันตัดเอาก็ตัดสิ่งนี้นี่อันละ บอกโยมจังซั่นนะ
ครับผม
เออ ตัดสองตัว แต่ไปตัดตัวเดียวเขาบ่จ่ายเงินได้ เขาบ่ได้เงิน
<laughs> เอาแสดงว่าชุดสามตัวมี 0 มี 970 มี 395
เออ
แล้วก็ต่องวดก็คือ 677
เออ บัดนี้ก็ทั้ง 90 ก็ 190 เนาะ
เจ็ดกับ
หนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ สามตัว สี่คู่นะ สี่หางนะ ว่าง่ายๆ
190 ด้วยเนาะปู่เนาะ
เออ ก็ 677 นี่
ครับผม
เออ มีเท่านั้นเลขสามตัว
ก็วนไปวนมาคือเก่า
เฮาก็บ่ มันนั่นยาวหลาย จะเอาแต่อัน 70 นั่นได้หลายกว่าหมู่นะ
โอ้ คือ 70 นี่คือตัวฟันเลยแม่นบ่ปู่
ตัวฟันเลยแล้ว ตัวละแสนเลย ว่าจังนั้นว่าผมคุยกันกับโยมอยู่
ใช่ครับ ผมได้ยินอยู่
เอาเงินใส่ เอาผู้ละล้านไปยังนั้นเรียกว่าบอกกับโยม
โอ้ โยนใส่ตัวนี้เลย
เงินใส่ 970 นี่แหละ ว่าเอาอยู่ว่าล้าน คูณล้าน เอาทั้งแผ่นดินจังหวัดจันทร์เพิ่มเป็นยังนี่ว่า
โอ้โธ่
เดี๋ยวว่า เอาก็เอา โยมแม่แล้วก็ว่า เอาก็โอเค ตกลงว่า มื้อนี้แล้ว มื้อสุดท้าย มื้ออื่นจะสั่ง
เอาให้แผ่นดินโยนได้ติปู่
เอาให้แผ่นดินโยนเลย แผ่นดินแถวไฮ่บักงอ แถวทุเรียนนี่
<laughs> เออ แต่ว่าสองตัวนี่ตัวฟันคักๆ ก็คือ 70
เออ 70 สองตัวนี่ 100,000 เอาเลยนะ
โอ้
แต่ว่าอันสามตัวนี่ก็เท่าหลายคนน่ะ ไม่ใช่ 970
970 ก็คือตัวเน้นที่กัน สามตัว
เออ นี่ตัวนี้นั่นแหละ
โอ้
แต่ว่าคันสั่งสิ่งกะโตขึ้นที่แรกเลยนะ ว่าง่าย
ครับ
<laughs> เอาตัวนั้นกูมูคือ 970 นี่นะ
เพราะว่าเห็นท้ายลงท้ายเลยเนาะ 67790 เนาะ จังซี่เนาะ
เออ 67 มันยังจะบ่อยู่นะ
ครับผม
677 นะ กับมัน 190 ก็ยังจะบ่อยู่ แต่ว่ามันหนัก 970 นะ
โอ้ หนักตัวนี้เลยว่าทอปู่
เออ หนักตัวนี้ยังว่า มัก 70 ยังว่า
โอ้โธ่ เอาให้แผ่นดินสะเทือนเลย
เออ เอฟซีจักเสริม มันคืออาตมาหรือว่า ก็แล้วแต่โยมนะ
มักบ่มักก็แล้วแต่เด้อพี่น้อง พิจารณาเอาครับผม
แล้วแต่เขาจะซื้อโยม เขาไม่ซื้อเรื่องของเขานะ
ครับผม
อาตมาจะเอาแผ่นดินจังหวัดจันทร์มันเรื่องราวหมด แต่ว่าเป็นไอ้โยมไปคลิปแล้วแล้วบ่ ถ่ายคลิปแล้วแล้วบ่
ครับผม